สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของม้าลำพอง Ferrari แบรนด์ซุปเปอร์คาร์ที่เป็นตำนาน แต่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังเจอกับความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคของรถยนต์ไฟฟ้า เรามาดูกันครับว่าเขาจะทำยังไง คำถามก็คือ แบรนด์ที่สร้างตำนานมาจากเสียงคำรามของเครื่องยนต์ V12 เนี่ยจะไปสู้ในโลกอนาคตที่รถยนต์ไฟฟ้ามันเงียบกริบได้ยังไง โอ้โห นี่เป็นคำถามมูลค่าหลายพันล้านเหรียญเลยนะครับที่ Ferrari ต้องตอบให้ได้ แล้วกลยุทธ์ของเขาก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมาก มันคือการหาจุดสมดุลระหว่างสิ่งที่เขาเป็นมาตลอด กับสิ่งที่เขาต้องเป็นในอนาคต โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ก่อนจะไปดูเรื่องอนาคต เราต้องเข้าใจก่อนว่า ณ ปัจจุบันเนี่ย Ferrari แข็งแกร่งขนาดไหน ดูตัวเลขนี่สิครับ 73.89 พันล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าบริษัทของ Ferrari นะตอนนี้นะครับ คือมันมหาศาลมาก มันบอกเราชัดเลยว่าแบรนด์นี้แข็งแกร่งและเป็นที่ต้องการขนาดไหน คือสถานะตอนนี้ไม่ใช่บริษัทที่กำลังมีปัญหานะครับ แต่เป็นแชมเปี้ยนที่อยู่บนจุดสูงสุดของเกมเลยก็ว่าได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้กำลังจะต้องลงไปในสนามแข่งรูปแบบใหม่ที่ไม่คุ้นเคย และถ้าจะพูดถึงจุดสูงสุดของความสำเร็จในปัจจุบัน ก็ต้องยกให้ Purosangue เลยครับ เป็น Ferrari 4 ประตูคันแรกในประวัติศาสตร์ แต่หัวใจของมันยังคงเป็นเครื่องยนต์ V12 ที่เป็นมรดกตกทอดของแบรนด์ไว้อย่างครบถ้วน มันคือผลงานวิศวกรรมชิ้นเอกเลยครับ ให้ทั้งพละกำลังมหาศาล แล้วก็ที่สำคัญที่สุด คือเสียงคำรามที่เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้คนทั้งโลกหลงใหลในแบรนด์นี้มาตลอด 75 ปี แต่ก็นั่นแหละครับ แม้จะเป็นแชมเปี้ยนที่แข็งแกร่งแค่ไหน แต่เมื่อโลกเปลี่ยนไป ความท้าทายใหม่ๆ ที่จะมองข้ามไปไม่ได้เลยก็เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกฎเรื่องมลพิษที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆทั่วโลก หรือกระแสของรถ EV ที่เติบโตแบบก้าวกระโดด มันกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการซุปเปอร์คาร์ไปทั้งหมดเลยครับ และกราฟนี้มันน่าสนใจมากนะครับ มันฟ้องเลยว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นในบ้านของ Ferrari เองแล้วจริง ๆ คือยอดขายรถไฮบริดมันโตขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้ในปี 2024 กลายเป็นว่ารถที่ขายได้เกินครึ่งเป็นไฮบริดไปแล้ว ไม่ใช่รถเครื่องยนต์ล้วนๆอีกต่อไป เอาละแล้ว Ferrari ตอบสนองต่อความท้าทายนี้ยังไง เรามาดูกันครับว่ากลยุทธ์ 2 ด้านที่เขาเตรียมไว้สำหรับอนาคตคืออะไร ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแบบปุบปับนะครับ แต่เป็นสิ่งที่ Ferrari ซุ่มพัฒนามาเป็น 10 ปีแล้ว พวกเขาเริ่มเก็บเกี่ยวความรู้เรื่องไฟฟ้ามาจากสนามแข่ง F1 ตั้งแต่ยุคแคสนั่นเลย และการเดินทางอันยาวนานนี้ก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ที่ Ferrari Elettrica ที่เพิ่งเปิดตัวไป นี่คือรถยนต์ไฟฟ้าล้วน 100%คันแรกของค่าย ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงเลยทีเดียว เอาละครับมาถึงช็อตเด็ดเลย ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้กันชัดๆนะครับ ระหว่าง Purosangue ที่เป็น V12 กับ Elettrica ที่เป็นไฟฟ้าล้วน ดูตัวเลขสิครับ พลังเนี่ย Elettrica มากกว่า1,000แรงม้า อัตราเร่ง0ถึง100 ก็เร็วกว่า คือมันไม่ได้แค่ทำได้เท่ากันนะครับ แต่มันแรงกว่าเร็วกว่าในจุดที่สำคัญสำคัญไปเลย ประเด็นสำคัญมาก ๆ ก็คือ Ferrari ไม่ได้ไปซื้อชิ้นส่วนสำเร็จรูปจากใครมาประกอบนะครับ แต่เขาพัฒนาเทคโนโลยีหลัก ๆ เองทั้งหมด ตั้งแต่มอเตอร์ที่เอาความรู้จาก F1 มาใช้ ไปจนถึงแบตเตอรี่ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เป็น Ferrari แท้ ๆ โอเค กลยุทธ์ 2 ทางที่ต้องเก่งทั้งเครื่องยนต์สันดาปและไฟฟ้า ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นท่ามกลางภาพรวมของตลาดโลกที่กำลังเปลี่ยนทิศทางด้วยครับ ถึงแม้ว่าอเมริกาเหนือกับยุโรปจะยังเป็นตลาดใหญ่ที่สุดอยู่ แต่ถ้ามองไปในอนาคต เครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนการเติบโตจริง ๆ ของตลาดนี้กำลังหมุนไปทางฝั่งตะวันออกครับ มีการคาดการณ์กันว่าภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนี่แหละ จะเป็นตลาดซูเปอร์คาร์ที่โตเร็วที่สุดในโลก สาเหตุก็มาจากจำนวนกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูงที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งนี่คือโอกาสทองที่ Ferrari จะพลาดไม่ได้เลย และท้ายที่สุดแล้ว ความสำเร็จในอนาคตของ Ferrari มันก็ขึ้นอยู่กับการเล่นกายกรรมบนเส้นด้ายเส้นนี้แหละครับ คือการรักษามรดกเสียงคำรามในตำนานเอาไว้ ในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างอนาคตแห่งพลังไฟฟ้าที่เงียบสงบให้สำเร็จ เรื่องราวทั้งหมดนี้นำเรามาสู่คำถามสำคัญครับ เพราะจากตรงนี้มันมีเส้นทางที่น่าสนใจให้เราไปสำรวจต่อได้อีกหลายทางเลย ทีนี้ก็มาถึงตาของทุกคนแล้วล่ะครับ ว่าอยากให้เราเจาะลึกเรื่องไหนกันต่อ อยากจะลงลึกไปดูเทคโนโลยีสุดล้ำของ Elettrica ไหมครับ หรือว่าอยากจะไปสำรวจอนาคตของเครื่องยนต์ V12 ในตำนานว่ามันจะไปต่อยังไงในโลกของไฮบริด หรือจะไปดูเกมธุรกิจการแข่งขันในตลาดเอเชียที่กำลังเดือด เลือกกันเข้ามาได้เลยครับ เรื่องไหนน่าสนใจที่สุด เราจะไปเจาะลึกกันในครั้งหน้า